สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่หมอมิราเคิลอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเจอกอง pick a card มีทั้งหมด สาม กองให้เลือกกันนะคะ ลองตั้งจิตนิ่งๆ นึกถึงหน้าเขาแล้วเลือกไพ่กองที่คุณรู้สึกว่ามันดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดเลือกแล้วไม่ต้องลังเลนะ คุณรู้ไหมมันมีคนบางคนที่ไม่พูดไม่อธิบาย แต่ในใจเขาว่าคิดอะไรมากกว่าที่คุณรู้ มันไม่ใช่การคาดเดาขนาดนั้นค่ะ มันเป็นพลังงานจากใจเขา เป็นสิ่งที่เขาไม่กล้าที่จะพูดออกมา แต่คิดอยู่ในใจอยู่ตลอดเลย ตั้งจิตนึกถึงคนคนนั้นแล้วเลือกหนึ่งกอง ไปเลือกกองไพ่กันค่ะ ไปดูกองที่หนึ่งกัน กองที่หนึ่ง คนคนนี้เขาไม่ใช่ว่าไม่พูด เพราะว่าไม่รู้สึก แต่ที่ไม่พูดเพราะเขากลัวค่ะ ในใจเขาเต็มไปด้วยความลังเล ไม่ใช่ว่าลังเลว่ารักไหมนะ แต่ลังเลว่าพูดออกไปแล้วมันจะดีหรือเปล่า จะทะเลาะกันมากกว่าเดิมไหม จะเสียคุณไปหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณบ่อยค่ะ โดยเฉพาะช่วงตอนกลางคืน ตอนที่ทุกอย่างเงียบ ใจเขาจะย้อนกลับมาหาคุณเสมอ สิ่งที่เขาไม่พูดแต่คิดอยู่ในใจคือ ถ้าฉันกล้ามากกว่านี้เราคงไปเราคงไปกันได้ไกลมากกว่านี้ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากคุย อยากทำดีกับคุณให้มากขึ้น อยากอ่อนโยนกับคุณให้มากกว่าเดิม แต่เขายังยึดติดกับดักความกลัวเดิมๆ กลัวทำพลาด กลัวคุณไม่รู้สึกเท่าเดิม กลัวทุกอย่างมันจะแย่ลง กลัวรักนี้จะพัง ถ้าคุณอยู่กองเนี้ย อยากให้รู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เขาลืม แต่เป็นคนที่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงต่างหากนะคะ ไปดูกองที่สองกันนะคะ กองที่สอง คนคนนี้คิดถึงคุณแรงกว่าที่แสดงออกนะ เขาไม่พูดเพราะว่าในใจเขามีทั้งความอยากกลับมาและความรู้สึกผิดปนๆกันไป สิ่งที่เขาไม่ได้บอกแต่คิดอยู่ในใจคือ ฉันยังอยากมีเธอ ยังอยากได้เธอ แต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควรกลับไปไหม เขารู้ค่ะว่าตัวเองเคยทำผิดพลาดไว้ รู้ตัวว่าตัวเองเคยใช้อารมณ์ เคยหนีปัญหา เคยเงียบ และนั่นทำให้เขายิ่งไม่กล้าพูดตรงๆกับคุณสักที แต่ความจริงคือเขายังวนคิดถึงคุณในแบบที่ยังตัดไม่ขาด ถ้าคุณไม่ทักเขาก็เงียบ ถ้าคุณหายใจเขาจะร้อนรุ่มทันที พลังงานกองเนี้ยบอกว่าเขายังผูกพันนะ แต่ยังไม่พร้อมรับผิดชอบความรู้สึกของคุณแบบเต็มร้อยนะคะ เราไปต่อกันคนที่เลือกกองที่สามเนาะ กองที่สามอ่ะ คนคนนี้คิดจริงนะ เขาจริงจัง วางแผนจริง แต่ไม่พูดเพราะอยากมั่นคงก่อน สิ่งที่เขาไม่ได้บอกแต่คิดในใจคือ ถ้าฉันจะเลือกใคร ฉันคิดไว้ว่าฉันจะเลือกเธอ เขามองคุณในระยะยาว ไม่ได้คิดว่าจะเล่นๆ ไม่ได้คุยเผื่อเลือก แต่เขาเป็นคนที่ถ้ายังไม่พร้อมอ่ะ เขาจะไม่พูดคำสัญญาออกมา เขาอยากให้ตัวเองดีพอซะก่อน อยากให้ชีวิตนิ่งซะก่อน ให้ทุกอย่างลงตัวซะก่อน ก่อนที่จะดึงคุณเข้ามาในโลกของเขา ถ้าใครอยู่กองนี้แล้วก็ยินดีด้วย เขาคือคนที่คิดจริงจังกับคุณ เพราะคุณคือคนที่เขาอยากจริงจังมากกว่าที่เขาเคยพูดกับใคร ไม่ว่าคุณจะเลือกกองไหน อย่าลืมว่า ทุกอย่างมันมีคำตอบของมันเสมอในเรื่องความสัมพันธ์ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ถ้าใครอยากตามต่อนะคะ ข้างล่างได้เลย พี่หมอมีไลฟ์สดวันละสองรอบนะคะ ตอน สิบโมงเช้าถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็ตอน สามทุ่มจนถึง สี่ทุ่มครึ่งนะคะ ช่องทางอยู่ด้านล่าง ใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวลงไปข้างล่างได้เลย ขอบคุณมากค่ะ